อร่อยเผาเลย
ตัวจนไปไม่ได้เลยกินเหล้าทุกวันทุกวันทุกวัน
ใช่
มันจะคงหน้าเลยเนาะ
โอ้
ลงเนี่ยจกตำรูวะมันเข้ารูแล้ว
มามากินข้าวเด้อ
อ่ากินข้าวเด้อ
ข้าวปลาปลาเผา
มาเผา
เองเก็บไตมาจากไหนนี่
ฮะ
ตรู
ตรูนี่มาไว้นี่ มาเร็วคงเลยเก็บ
ใส่ไว้นี่
ใส่ไว้ตั้งนานแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวปลวกมันกินหมดนั่นเอง
เออจับปลา มามาเอาปลาใส่ เออ
ปลาปลามาเผาแล้ว
เอาโยนอ่ะโยนเลยเออ
มามาตา
เออตากินได้ มานี่
เด้อบายบัด
มาบัดมามุ่ง ปลาเผาปลาขาว
อืม อืมอร่อยจนกินนาเนาะข้าวนา
เราใกล้กันเลย
บากแข้งเลย นี่เลย
นี่สีเต้า
บองมันเทียบเลยนี่ เอาบอง
อืม
บองเทียบจ้ะ
อืมเจ้ากัน
ไตรพกเจริญละต้นโพดมันเข้าไปที่น้ำแล้ว
ปีที่แล้วตาตูบ้านน้องเมย น้ำตัวไม่
มามามา
อืมกินข้าวบายจึงมืด
บงจะคงให้มาสู้ตาทำอะไรก็ทำไปผมมองไปตาแล้ว
งันยับ ป่านี่จอคนนี้ก็รีบตึงมืดตามไปเลยนี่
แซ่บนะ
ตึงมืด
ตามไป
อยู่สีใบมันจะงันวะ
เอ้นายมันเมี่ยนเลย
โอเดอร์วัดไตรดด ไตรดด ปลาเผา
ไอ้ท้าเอาดินมาตาย
อร่อยนะเด้อ
กินข้าวนะ
เอาให้ใจ
เนี่ยในรีวิวเนาะข้าวย
อมรับอร่อย
ก็
อร่อยจริง
เอาให้ ใครจะไปกล้าลุก
นักรีวิวเนาะ รีวิวอาหาร
โอ้โหกระเดา ร้อนร้อนร้อน
โอ้ที่ที่ที่ได้ได้ไอ้พงปลาซิวปลาปลาขาว
ผมลุยไปนึกว่าคนไปนอนตาย
โอ้ งานเนาะ
เนี่ย
อร่อย
ตัวใหญ่ก็มี
คนไทยกลืนน้ำลายเลยครับ
ตายหมดแล้ว
กินข้าวนาเด้อครับกินข้าวอยู่นาครับ
พวกเป็นเพื่อนเองก็จะแซวมาคอยดูเถอะ
ไอ้นั่น
คอยไอ้ตั้มนี่หว่า
โอ้
ลุงวี่นี่หว่ากันไปดาวด้วย
มาไม่ได้ดู
สุกอร่อย
มาดูก็
เออ มามาเอานี่
อืมมาดูเอา
อืม
วับหมู
เอาไว้เดี๋ยวมันมันคอยมา
อืมปลาเผา
ร่วมกัน
อืม
แหง วิทย์เอานิดๆหน่อยๆก็แหงจับเอาจับเอา เจ้าของไม่ได้ดูช่วยนางไปไหนนะไปทำงาน บ้านไม่ได้ลาดูได้ลาด้วยนี่ โอ้ดูยายด้วยนี่
ดูลำตะแตะ
ไม่ได้มาดู
เออ
แซ่บหลายแซ่บหลายโมโมโมไม่เอาบองอุ่น
ดีแล้วคนไม่ลุย ข้าวมัน ล่ม
โอ้
เกี่ยวไม่ไม่หมดหรอก
อร่อยเฉย
มันเอาแต่สูงสูงเลย
เดี๋ยว จะมาดู
คนจับปลาคน
คน อันนี้ครับ
ปลาก็ไม่ได้ดู
คนหาปลาครับ
เอาไม้ให้แม่เร็ว
คนหาครับนู้นคนคนเผากินครับ
นู่น เอาไม้ให้แม่ก่อน ไม้ก็ปักอยู่นู่น ถอยอะไรไงโบถอย
สเรบด
เออแต่เวมอเตอร์วิ่งไง
เตเตอ่ะเปียก บด ครับใส่ บวงครับ
คล้าย
ขายอ๋อขายบวงเออนู่นไหม ไม่รู้เนาะ
มันรถรถ มันร้อนแดดมาแล้วแดดมาแล้ว แดดมาแล้วมันร้อนร้อนแดดนี่ แดดแดด
วันนี้มาติดตามชีวิต คนบ้านนอกครับ คนบ้านนอกครับสระกราวครับ
แดดมาแล้วนะแดดร้อนจังเลยนะเก็บรองเท้า
ก็จะมี วิธีแบบนี้นะครับ ปลา ขอโทษครับ มาดูคนกินข้าวต่อครับ
รถจะไปนี่ลูก รถมาเอาข้าวเนี่ยไง มันมาแล้ว
ถอยแล้วถอยแล้ว
รถถอยแล้ว
ตามรถเด้อรถถอย
เก็บแม่ก่อน เก็บแม่ก่อน
แล้ว แล้ว ไม่ขึ้นเหรอ จะขายแล้วมั้ง
วันให้ไม่เป็นเลย
โอ้งานจะนับ
ปลาไหมแม่
คลิปตึงมืดตามเฮ้ยเลย
ทำไม
ลุงได้ไปดูไหม
ฮะ
ได้ไปดูเขาไม่รถอ่ะ
จะเปิดใจตั้งนานแล้วไม่มา
ก็เป็ดบอกเดี๋ยวไปดูเอง
อะไรแม่ ฮะ ข้าวนาเนาะ
เขาทำที่นี่จะไม่เป็น นั่งเลย
ไม่แน่นอนหรอก
ปลาสด
ปลาสดสด สดไม่สด
ปลาสดจากสระเลย ขึ้นมาจากสระเลยจัดการเลย
ก้าวอยู่เฉยๆบ้างเถอะโอ้ เราไม่ต้องมาแล้ว
โอ้
ใส่ให้มันรูปกลมเลย ใส่ให้มันเป็นกลมเนาะ
ใส่ลงมานี่แล้วมานี่เลย
เออรอบมานี่เลย
คนเข้าอยู่ตรงกลาง คนวัน
เป็นกลมเนาะ
เดี๋ยวคนขบวนรอกินนะ
อืม
กินอะไร
เดี๋ยวไปกิน มันก็สียังยังไง ใบเสรีเนาะ
ปลาแค่ปลาอะไรก็ร้อยนะ
โรยแล้วเนากินอยู่นา อืมตาจนมาอยู่นาแล้วใช่ไหม <laughs> ตามาอยู่นาแล้ว
ขนาดผมไปหว่านแหนะผมว่ากินเสร็จผมไม่ได้ปลาผมกลับมาเลยเด้ เผาเสร็จกินเสร็จข้าวหมด พอคิด